ความหมายดีนะเพลงนี้ <laughs> เฮ้เฮ้เท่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  ชอบชอบชอบ สวัสดีครับพวกผมก้อน Thapakon เจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมา react เพลงที่กำลังมาแรงในสปปลาวนะครับตอนนี้กำลังฮิตมากเพลงนี้ feat กันหลายคนแล้วแบบผมเพิ่งได้มาฟังอยู่ช่วงหนึ่งนะครับก็เริ่มติดตามได้ไม่กี่วันนี้ก็อยากจะลองมา react เพลงนี้กันนะครับชื่อเพลงว่าผู้บ่าวมือสองเพลงนี้ feat กันหลายคนเลยครับมีทั้ง SOPHANA ถ้าอ่านเพลงขออภัยด้วยนะครับ P A P BEATBAND แล้วก็ T'JAME UNO แล้วก็มีใครอีกอะ GX ทู นะครับเดี๋ยวเพลงจะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวลองไปฟังพร้อมกันเลยครับ Let's go
โสภณา
SOPHANA นะนะเมโลดี้ขึ้นมาก็
โสภณา
พอแล้วทุกคน โสภณา
ไอเป็นผู้บ่าวมือสองและน้องสิสนใจอ้ายบ่บ่มีดอกเงินทองหน้าตาก็บ่ได้หล่อ
หน้าตากับบอลได้หรอ
ถ้าน้องนั้นจริงใจสิบอกอีแม่ไปสู่ขออย่าเฮ็ดให้อ้ายเสียใจเหมือนคนอื่นที่ผ่านมาก็พอสัญญาว่าจะหักเจ้าสุดหัวใจ
เท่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  เฮ้ เฮ้
เรื่องที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไปแล้วไป
เฮ้
อ้ายนี่หวังดีหักจริงหวังแต่งก็ย้อนอยากได้ของนางคนงามมาอยู่ข้างๆคอยดูแล
<laughs> เจ๋งอะ
ตักน้ำก็สวยเพิ่น
คนนี้ใคร
นึ่งข้าวก็สวยเพิ่นเฮ็ดกินก็สวยเพิ่นบ่ต้องขี้คร้านเฮ็ดเป็นทุกอย่างถูเฮือนถูซาน
คือตอนนี้ผมไม่รู้จักใครเลยจริงๆ แต่เดี๋ยวผมจะไป หาข้อมูล
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกลางเว็นกลางคืนเขินอายเขินอายเขินอาย
เพราะผมติดตามพวกเขาอยู่ตอนนี้ มาแล้วครับนางเอกมิวสิก
สายตาเจ้างามกว่าสิ่งใด
น่าจะเป็นนางเอกมิวสิก
ไอเป็นผู้บ่าวมือสองและน้องสิสนใจอ้ายบ่บ่มีดอกเงินทองหน้าตาก็บ่ได้หล่อถ้าน้องนั้นจริงใจสิบอกอีแม่ไปสู่ขออย่าเฮ็ดให้อ้ายเสียใจเหมือนคนอื่นที่ผ่านมาก็พอสัญญาว่าจะหักเจ้าสุดหัวใจ
สัมผัสกันดีมากเลย
เรื่องที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไปแล้วไป อ้ายนี่หวังดีหักจริงหวังแต่งก็ย้อนอยากได้ของนางคนงามมาอยู่ข้างๆคอยดูแล
อ้ายเป็นผู้บ่าวมือสองแต่กายและใจเป็นของน้องเรื่องราวของเราในวันวานแม้เวลาจะผ่านมันเนิ่นนาน
ความหมายดีนะเพลงนี้
อยากพอหน้าน้องแต่เศร้าจนแรงกินเป็นละพ่อเขาแกงวันไหนไม่เจอมันจะลงแดงอยู่ไสเดี๋ยวอ้ายไปแจ้งถึงกายมันจะผ่านมาสักกี่คนแต่หัวใจเป็นของเจ้านะแม่หน้ามนแม้เหนื่อยปานใดไอ้สิยอมทนทำงานหาเงินแกพยายามจนเอ้ยมีแค่คนเดียวแล้วจะเป็นคนพิเศษคนธรรมดาไม่มีมลลิเดชเธอไม่ต้องกลัวจะไม่ทำให้เธอเจ็บแต่สัญญาต่อจากนี้เธอต้องลองว่าโอเ
กินเป็นแล้วแบบข้าวแกงอ่ะ
เพราะเจ้านากลัวไผไผไผก็อยากแนม
ย
เจ้าผู้แก้มเปิ้นเวินหน้าขาวและปากแดง เจ้านั้นงามโสภาบ่มีไผมาเบียดแซงอ้ายนี่ฮักเจ้าอีหลีบ่มีวันสิเปลี่ยนแปลงถ้าเจ้าน่ะเป็นนางฟ้าอ้ายจะเป็นเทวดาถ้าเจ้าอยู่ทั้งสวรรค์อ้ายจะแนมอยู่โลกาเนื้อคู่คือเจ้าคนเดียวในบุพเพสันนิวาสอ้ายเพื่อใจไว้เสมอหวังว่าเจ้าจะลงมา
เท่อะ เขาพยายามเอาศิลปะมาผสมผสานเข้าไปในเพลงนี้ด้วยนะครับ ลงตัวลงตัว
เขินอายเขินอายเขินอาย
อยากเห็นหน้าคนรำอ่ะ
สายตาเจ้างามกว่าสิ่ง
<laughs>
ใด อ้ายเป็นผู้บ่าวมือสองและน้องสิสนใจอ้ายบ่
บอ
บ่มีดอกเงินทองหน้าตาก็บ่ได้หล่อถ้าน้องนั้นจริงใจสิบอกอีแม่ไปสู่ขออย่าเฮ็ดให้อ้ายเสียใจเหมือนคนอื่นที่ผ่านมาก็พอสัญญาว่าจากเจ้าสุดหัวใจ
<laughs>
เรื่องที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไปแล้วไป
ผมแล้วชอบท่าเต้นคนนี้จริง
อ้ายนี่หวังดีหากจริงหวังแต่งก็ย้อนอยากได้น้องนางคนงามมาเป็นลูกไผ่แม่ก็เจ้าน่าฮักกว่าไผ
ท่ารำท่ารำ นี่นี่นี่ ตัวจี๊ดตัวจี๊ด
ไผไผก็อยากแนมเจ้าผู้แก้มเปิ้นวันหน้าขาวและปากแดงเจ้านั้นงามโสภาบ่มีไผมาเบียดแซงอ้ายนี่ฮักเจ้าอีหลีบ่มีวันสิเปลี่ยนแปลง
ชอบชอบชอบ ก็จบไปแล้วครับกับเพลงผู้บ่าวมือสองนะครับเอ่ออารมณ์เพลงก็ไม่ไม่ช้ามากไม่เร็วมากมีเดียมมีเดียมก็ไงก็ไปลองหาฟังกันดูนะครับเพลงผู้บ่าวมือสองเพราะเพิ่งลงไปประมาณได้ประมาณเอ่อไม่ไม่ถึงสัปดาห์น่าจะสัปดาห์กว่าๆเพลงดีนะครับตอนนี้ก็ยอดวิวก็ประมาณสองล้านสี่แสนกว่าวิวแล้วซึ่งเพลงเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบโอเคอ่ะฟังฟังสบายฟังดีฟังสนุกครับเพราะว่าแล้วก็ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องก้อ Thapakon ด้วยครับคลิปต่อไปจะมา react กับคลิปอะไรอีกนะครับกดติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ